สวัสดีครับ วันนี้เรามาสอนวิธีการปิดการแจ้งเตือนของ Google Chrome ครับ ปิดการแจ้งเตือนของ Google Chrome ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ Google Chrome ก็จะส่งข้อความมาเมื่อเราไปท่องในเว็บต่างๆครับ เว็บต่างๆก็จะส่งข้อความมาให้เราผ่าน Google Chrome เรามีวิธีการปิดการแจ้งเตือนยังไง มาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นก็เราก็แตะไปที่การตั้งค่าครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ แตะเข้าไปเลย เราจะไปช้าๆนะครับ จากนั้นก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ มาอยู่ตรงที่คำว่าแอปครับ แตะคำว่าแอปเลย จากนั้นแตะไปที่ จัดการแอป จัดการแอป แตะเข้าไป รอสักครู่นะครับ จากนั้นก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ ไปหาคำว่า Chrome ครับ เห็นไหมครับ Chrome แตะเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยครับ มาดูคำว่าการแจ้งเตือนครับ การแจ้งเตือน แตะเข้าไป Chrome ครับ เห็นไหมครับ แสดงการแจ้งเตือน แล้วก็เลื่อนขึ้นมาเลยข้างบนเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ตัวนี้เลยคำว่าเว็บไซต์ การแสดงการแจ้งเตือน แสดงการแจ้งเตือนเว็บไซต์ ตอนนี้เปิดอยู่นะครับ เราจะมีวิธีการทำยังไง บางเครื่องก็จะมีคำว่าตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ ปิดปิดเปิดได้ครับ ปิดตัวนี้ครับ บางเครื่องก็จะเขียนว่าปิด ปิดการแจ้งเตือนทั้งหมดเลยนะครับ บางเครื่องก็จะมีเปิด เปิดทุกๆเว็บไซต์เลยครับ เปิดทุกเว็บไซต์แล้วก็ทำการปิดครับ เลื่อนทำการปิดเลย เรามาดูครับ การแจ้งเตือน ประมาณนี้ครับ วิธีการปิดการแจ้งเตือน ก็ทำการปิดการแจ้งเตือนแบบนี้ครับ หรืออีกวิธีการหนึ่งก็มาดูตรงนี้ครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ มาดูตรงที่เห็นไหมครับ ติดตั้งแอปจากแหล่งที่ไม่รู้จัก ติดตั้งแอปจากแหล่งที่ไม่รู้จัก แนะนำนะครับ ให้ติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักนี้ ให้ทำการปิดนะครับทำการปิดดีที่สุดเพื่อป้องกันไม่ให้มีการแฮ็กข้อมูลหรือว่ามีไวรัสเข้าไปในเครื่องครับ อย่างเช่น สมมุติว่าเครื่องนี้เปิดอยู่ครับ เห็นไหมครับ อันตราย การติดตั้งแหล่งที่ไม่รู้จักเป็นอันตรายอาจจะทำให้มีเว็บ มีไวรัสเข้าได้ครับ แต่ยกเลิกครับ มานี้ครับสองวิธีการที่เราที่แนะนำก็คือ ตัวแรกก็คือ ปิดการแจ้งเตือนของ Google Chrome แล้วก็การติดตั้ง แอปที่ไม่รู้จักครับให้ปิดตัวนี้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการเล่าสู่กันฟัง โดยการแนะนำวิธีการปิดการแจ้งเตือนของ Google Chrome ครับปิดการแจ้งเตือนของ Google Chrome เพื่อไม่ให้เป็นการรำคาญ เมื่อเราท่องเว็บไซต์แล้วอาจจะมี Google Chrome มาแจ้งเตือนข้อความต่างๆครับ สำหรับคลิปนี้ครับถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องณสารพัดคลิปนะครับขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ